คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน น้ำกรดกรอกปาก เป็นคนให้ได้ก่อนค่อยเป็นผู้แทนประชาชน ไม่ต้องบอกหรอกนะหมายถึงใคร แต่ที่ต้องบอกคนพูดหรือคนทวีต ประโยคนี้คือคุณภัทราภรณ์ เก่งรุ่งเรืองชัย สมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.เขตบางซื่อพรรคก้าวไกล ซึ่งป่านนี้คนที่ถูกกล่าวถึงนั้น ถ้าไม่นั่งซดเหล้าเผาแค้น ก็คงนั่งดูหนังโป๊โดยไม่รู้สึกรู้สา รู้ร้อนรู้หนาวตามอารมณ์ขาหื่น ผู้ไม่ยี่หระอะไร ก็ขอขอบใจคุณภัทราที่ได้แสดงความรู้สึกและพูดตรงๆแทนประชาชน ทั้งที่เลือกก้าวไกลและไม่ได้เลือก เพราะลำพังคนนอกพูดไปวิจารณ์ไปก็เท่านั้น แต่กับคนในพรรคในคอกเดียวกัน อาจจะพอกระตุกกระตุ้นต่อมความละอาย ต่อมจริยธรรมของบรรดาขาหื่นทั้งหลายในหมู่คณะขึ้นมาได้บ้าง ยิ่งเฉพาะข้อความจากอาจารย์ใหญ่ คุณปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าที่โพสต์ว่า ผลมติที่ออกมาวันนี้นับว่าน่าผิดหวัง แน่นอน ส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญไปบังคับว่าต้องใช้จำนวนถึง3ใน4ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคซึ่งถือว่าสูงมาก แต่เรื่องแบบนี้เมื่อทั้งคณะกรรมการวินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติว่ามีการกระทำความผิดร้ายแรงแล้ว หากสสผู้ถูกร้องรู้จักมาตรฐานใหม่ในทางการเมืองอยู่บ้าง รู้จักความรับผิดชอบต่อผู้เสียหาย ต่อพรรค ต่อเพื่อนสสคนอื่น ผู้สนับสนุนพรรคและสังคมอยู่บ้าง คิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่เพิ่งได้มาอย่างสสให้น้อยลงบ้าง สสผู้ถูกร้องก็ควรแสดงความรับผิดชอบ โดยไม่ต้องมาถึงวันนี้ที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ที่ประชุมสสต้องมาลงมติ เหตุการณ์คราวนี้ดำเนินมาถึงตอนนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสียกันทุกฝ่าย ผู้ร้องผู้เสียหายถูกกระทำและถูกกระทำซ้ำอีกทุกครั้ง เมื่อต้องชี้แจงหรือถูกสื่อตามสัมภาษณ์ และถูกกระทำซ้ำๆอีก เมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆ พรรคก้าวไกลเสียหาย ถูกโจมตี ถูกวิจารณ์ ไม่ใช่แค่กรณีเรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชน พ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่ไว้ใจ ไม่มั่นใจ ที่จะให้ลูกหลานของเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัคร หรือทำงานกับคนของพรรค ที่จะให้ลูกหลานของเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัคร หรือทำงานกับคนของพรรค สสผู้ถูกร้อง เมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ ก็จะถูกตำหนิประณามไปตลอด อนาคตทางการเมืองน่าจะไปต่อได้ยากมาก สสในพรรคต้องมาประชุม อภิปราย ลงมติ เกิดความแตกแยก กินแหนงแคงใจกันในพรรค พนักงานพรรค ทีมงานเสียความเชื่อมั่น ความนับถือในตัวสส ไม่อยากปฏิบัติงานให้อีกต่อไป เสียกำลังใจและหมดพลัง ทั้งหมดนี้คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่กล้ายอมรับผิด ไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบ เช่นเคย ผมเห็นมีสสไม่กี่คน ส่วนมากเป็นสสหญิง ที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ ไม่เห็นด้วย แสดงความรู้สึกออกมา แต่ระดับนำแสดงออกน้อยมากหรือแทบไม่มี นี่ก็หวังว่าสสหื่นที่มติพรรคแค่คาดโทษไม่ไล่ออก จะได้เกิดสำนึกตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้พรรคต้องพลอยมัวหมอง เสียหายเสื่อมความนิยมมากไปกว่านี้ ไม่ต้องกลัวหรือกังวลจะไม่มีที่ไปสิงสถิต เพราะมีพรรคเป็นธรรมอยู่อีกพรรคที่จะคอยรับเลี้ยงสสจากก้าวไกลที่ถูกขับด้วยความยินดี ฉะนั้นลาออกเสียวันนี้พรุ่งนี้ อย่าให้คนในพรรคเขาซุบซิบนินทาจนเสียงลอดออกมาถึงข้างนอก เพราะคำว่าเป็นคนให้ได้ก่อนค่อยเป็นผู้แทนราษฎร มันเหมือนเอาน้ำกรดแช่เย็นกรอกปากรู้ไหม คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน